ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กับผมช่างซ่อมทำเกษตรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดู ตัว ม้วนสายไฟนะครับ เป็น DIY นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ ทำเองนะครับ ก็ม้วนประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้เป็น จะใช้ แหวนนะครับ แหวนตัวใหญ่ แล้วก็ น็อตนะครับ เจาะรูนะครับ เจาะรูตรงกลางนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ข้างๆเจาะ4รูนะครับ เจาะรูแหวน นี่นะครับ รูตรงกลางเจาะทะลุนะครับ จะใช้เป็นน็อต เป็นเหล็กรูก็ได้นะครับ ว่าเป็นน็อตที่ยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็ยิ่งดีนะครับ แหวนก็ใช้ประมาณนี้หรือว่าเล็กกว่านี้นิดนึง ก็ได้นะครับ ผมใช้4รูนะครับ รูตรงกลางก็ให้มันใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็ข้างๆก็ตามขนาดของสายไฟนะครับ นี่นะครับ ลักษณะการม้วนนะครับ ก็ต้องใช้คู่กับสว่านมือนะครับ ก็เดี๋ยวจะใช้ไปในสว่าน ตัวนี้อาจจะสั้นไปนิดหนึ่งเนาะ ก็ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวผมมาลองเทสให้ดูเนาะ ก็นี่นะครับ ก็ใส่ ไปในสว่านมือนะครับ ก็สายไฟก็ปอกนะครับ เคยเห็นมันทำขาย เคยเห็นมันมาโฆษณาขายอยู่นะ ตาม เอ๊ะไม่ใช่โฆษณาขาย เป็นคลิปโชว์เฉยๆนะครับ ผมก็เลยลองมาทำดูนะครับ แต่ของเขาเนี่ยน่าจะเป็นแบบ ไม่ต้องปอกสายนะ เหมือนจะไม่ปอกสายนะ แล้วก็ม้วนแล้วก็มันปอกให้เองเลยนะครับ แต่ตัวเนี้ย มันต้องปอกสายเอง นะครับ มันไม่ปอกสายให้นะ ก็ถ้า3เส้นก็เส้นหนึ่งก็ใส่รูตรงกลางนะครับ แล้วก็อีก2เส้นก็ใส่เป็น ข้างๆนะครับ แบบนี้เนาะ คือมันจับยากนะ มันทำคนเดียวนะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ใช้ครีมนะ เดี๋ยวมันบิดมือ ผมจะโซโล่เลยนะ นี่นะครับ ก็สวยงามเนาะ ตรงนี้มันก็เลยเนาะ ไอตัวนี้มันนะ แล้วก็ตัดทิ้ง ครีมก็ ไม่คมนะ มันก็จะสวยนะ หรือว่าเราไม่ตัดก็ได้นะ มันตัวเมื่อกี้เราพับมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พัน พาเทปไปนะครับ เทปพันสายไป โอเค 3เส้นนะครับ ก็ ถ้าเราใช้มือพันนะครับ ใช้ครีม มันก็พันได้นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่สวยอย่างนี้เนาะ หรือว่าความรวดเร็วมันก็ แตกต่างกัน หรือว่าแล้วแต่ความถนัดแล้วกัน ก็ดูเป็นสีเส้นเนาะ ตัวสีเส้น นี่นะ จริงตัวสีเส้นผม ถ้าแบบผมนะ ผมใส่ไปตรงกลางเลย2นะครับ ใส่ไปตรงกลาง2คือสายมันไม่ได้ติดอยู่กับเสาหรือว่าติดอยู่กับผนังนะครับ เราต้องจับอันหนึ่งแล้วมันก็จะยาก มันจะหล่นเนี่ย เห็นนะ เขาเรียงสายก่อนนะ จริงๆมันไม่ต้องตรงก็ได้นะ แต่เพื่อความสวยเนาะ จะทำให้ดูไง ตรงกลางสอง เห็นไหมเนี่ย ใกล้ๆนะครับ โอเค ก็จริงๆก็ต้องปอกให้ยาวกว่านี้เนาะ ประมาณนี้นะ ก็ถ้าไอ ตัว ไอที่มันแลบมาอย่างเงี้ย จริงๆเรา ม้วนไปอย่างงี้ก็ได้นะ ปึ๊บ อย่างงี้ก็ได้นะครับ โอเค จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย ม้วนได้สวยไหมก็ สวยกว่า เอาครีมหมุนอะ จะถามว่ามันเร็วไหม มันก็แล้วแต่ความถนัดนะครับ บางทีมันม้วนครีมมันก็อาจจะเร็วกว่า แต่ว่าความสวยงามหรือว่า ความแน่นตัวนี้อาจจะแน่นกว่านะครับ แน่นกว่าครีมนะ เพราะว่าร่องมันเรียบหมดเลย นี่นะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับใครที่ อยากไปทำตามนะครับ ก็ สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไร ก็เชื่อมน็อตไป2จุด ใส่แหวนนะครับ เจาะรู4รู แล้วก็รูตรงกลางอันหนึ่ง ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ เผื่ออยากไปทำเล่นกัน โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ